ณิชาแซ่บมากอวดลุคใหม่กลางไอจีทำคนคอมเมนต์ไปทางเดียวกัน ก่อนหน้านี้นางเอกสาวณิชา ณัฏฐณิชาเคยออกมาแชร์สตอรี่กองผมสีแดงทำเอาหลายคนสงสัยว่าเธอจะเปลี่ยนลุคตัดผมสั้นหรือไม่กระทั่งวันออกงานอีเวนต์ล่าสุดก็ยังปกติเป็นสาวลุคสวยหวานน่ารักแต่ล่าสุดสาวณิชาได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมปรากฏลุคผมแดงสั้นสุดแซ่บอย่างที่หลายคนจับตามองทำเอาเซอร์ไพรส์กันสุดๆบอกเลยว่าลุคนี้สวยมากๆจนมีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นต้องแบบนี้จ้าสวยๆเก๋ๆให้คนมันคลั่งงง ที่สุดๆๆทำโอเยยะสีผมจึ้งใจมากๆมก ตัดอะไรไม่ดีทิ้งมันไปให้หมดและเริ่มต้นใหม่ด้วยผมสั้นที่ดีกว่าเดิมมโครตจึงงง new look ชอบมากกกกคะแซบมากกกกพร้อมยอดไลค์หลักแสนแบบปังๆเลยทีเดียว ณิชาแซ่บมากอวดลุคใหม่กลางไอจีทำคนคอมเมนต์ไปทางเดียวกัน ก่อนหน้านี้นางเอกสาวณิชา ณัฏฐณิชาเคยออกมาแชร์สตอรี่กองผมสีแดงทำเอาหลายคนสงสัยว่าเธอจะเปลี่ยนลุคตัดผมสั้นหรือไม่กระทั่งวันออกงานอีเวนต์ล่าสุดก็ยังปกติเป็นสาวลุคสวยหวานน่ารักแต่ล่าสุดสาวณิชาได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมปรากฏลุคผมแดงสั้นสุดแซ่บอย่างที่หลายคนจับตามองทำเอาเซอร์ไพรส์กันสุดๆบอกเลยว่าลุคนี้สวยมากๆจนมีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นต้องแบบนี้จ้าสวยๆเก๋ๆให้คนมันคลั่งงง ที่สุดๆๆทำโอเยยะสีผมจึ้งใจมากๆมก ตัดอะไรไม่ดีทิ้งมันไปให้หมดและเริ่มต้นใหม่ด้วยผมสั้นที่ดีกว่าเดิมมโครตจึงงง new look ชอบมากกกกคะแซบมากกกกพร้อมยอดไลค์หลักแสนแบบปังๆเลยทีเดียว